สวัสดีครับน้องสตางค์วันนี้พี่เอ็มขออนุญาตเลยนะครับขออนุญาตเอารถน้องสตางค์มา test ก่อนที่จะส่งมอบให้น้องสักนิดหนึ่งนะครับวันนี้เราจะ test ทางไกลเลยสุราษฎร์นครแล้วก็นครสุราษฎร์นะครับเพื่อให้มั่นใจจริงๆว่ารถคันนี้ไปอยู่กับน้องสตางค์แล้วมันจะเป็นรถที่น้องใช้งานได้เลยสภาพพร้อมดีๆแน่นอนครับดังนั้นตรวจสอบให้มันแบบเข้มข้นเลย รอชมกัน
รองเมืองเป็นของกำนันเพื่อผูกไมตรี ปรากฏว่า
เราเติม E85 กัน 1,000 บาทนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งไปแล้วน้ำมันลดแบบไหนบ้าง
จึงได้เข้าสู่พิธีวิวาห์ตามหลักศาสนาอิสลาม โดยลิมโตเคียมยอมเปลี่ยนมานับถือศาสนาอิสลาม
Set trip ก่อนเป็น 0
ตามฝ่ายธิดาเจ้าเมือง เพราะยึดถือความรักเป็นใหญ่
โอเคไปได
รวมทั้ง้ลูกเรือที่มากับลิมโตเคียมทั้งหมด
น้ำมันมีอยู่เท่านี้เกือบเต็มเกือบเต็ม 1,000เกือบเต็ม
ก็ไม่กลับประเทศจีน
สามเณรบอกเณร เอาดิ เณร สามเณรก็เข้าฌานสมาบัติ อธิษฐานให้บังเกิดหายจากพญามารสวัสวดีได้ ถ้าหากผมเห็นพระภิกษุรูปอื่นผู้มีอิทธิฤทธิ์กว่ากระผม พระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายจะพอใจไหมครับ แล้วก็พระ
พระพุทธองค์ก็เลยตรัสกับพระอานนท์ว่าสุทัคคตะเนี่ยรู้จักเราน้อยไป และท่านก็ได้ตรัสถึงกำลังของ
ตั้งแต่เราเซตศูนย์ขามานะครับตอนนี้ 133.7 กิโลเมตรน้ำมันลดไป 1 เม็ดไอ้เนี่ยก็คือ 1 เม็ดนะครับเดี๋ยวเราลอง ดูข้อมูลการขับขี่กัน เขาบอกว่าเนาะ100 กิโลเมตร ใช้น้ำมัน 8.2 ลิตรเดี๋ยวลองคำนวณกันเล่นๆดู 12.19 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับความเร็วก็ใช้อยู่ประมาณสัก100นิดๆบวกบวก ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอสิชลนะครับ ขากับฝนตกตลอดทางเลย MG3 ที่เรามาเทสครับไปครับผมขึ้นหน้าเลย ให้แซงก่อนไป อันนี้ที่เราเอามาเทส ผมขับขามาครับน้องแอลขับขากลับ เดี๋ยวมาดูกันตอนถึงสุราษฎร์ว่าวันนี้เราได้กันกี่กิโล จบทริปที่ 287.3 กิโลเมตร เรียบร้อยครับ จบทริปเรียบร้อยแล้วก็วันนี้เอารถน้องสตางค์ไป test ให้ก่อนส่งมอบนะครับ ทั้งการขับขี่ดีช่วงล่างแน่นเปรี้ยครับ อัตราเร่งทุกอย่างดีทั้งหมดเลย สบายใจได้ครับ เอาไปใช้หายห่วง แน่นอนสำหรับใครที่สนใจรถ MG3 อยู่นะครับ ลองทักมาคุยกันแล้วกัน วันนี้พี่เอ็มซื้อเข้ามาใหม่อีก 1 คัน วันนี้ก็ถือโอกาส test รถไปรับรถที่ซื้อเข้าที่นครด้วยเลยนะครับ ซึ่งน้องสตางค์รับรถคันนี้ก็สบายใจ ส่วนใครสนใจรถคันใหม่ก็ทักมาไปละ